ปลูกกล้วยน้ำว้าด้วยค่ะมื้อนี้มาค่ะ ขุดหลุม อันนี้เอาขุดหลุมไว้แน่ไว้แล้ว ก็สิประมาณห้าสิบเซนได้มั้งค่ะ ประมาณนั้นแหละ กว้างก็บ่ปานใดดอกเอาซ้ำ หลุมนี่ล่ะกว้างหน่อยนึง เดี๋ยวสิเอาเศษ เศษอีหยังลงไปก่อนเศษ นี่ เศษหญ้าเศษอีหยังที่มันผุแล้วเด้อค่ะนี่ ไปไปหามาคือกัน <laughs> ที่มันผุแล้วค่ะ เอามาล่องหลุมเนี่ยจังหน่อยเพราะว่าดินเพิ่น ขี้หายแห้ง <laughs> ดินเก่า เอาด้าน ด้านที่เพิ่นอันถึกตัดนี่นะคะเอาไว้ด้านนี้เขาสิให้เครือเพิ่นออกมาทางนี้ เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อไปฟังมา <laughs> คันอยากให้เครือออกทางใดเพิ่นว่าเอาให้เอาแผลด้านที่เฮาตัดน่ะ หันไปทางนั้นว่าซั่น จัดไปเลยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเด้อค่ะเด้อ ข้างต้นกล้วยนี่เราก็สามารถเอา เอาหยังมาปลูกก็ได้ สิได้รดน้ำไปเทื่อเดียวเลย บักพริกบักเขือปลูกได้เบิดเลยค่ะ แต่ว่าเฮายังพออยู่ <laughs> มันใหญ่เดี๋ยวมันใหญ่พุ่นล่ะค่ะสิได้เอามาลงอยู่อ๋อมีบักเขืออยู่ต้นนึง ว่าสิเอามาลงอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่มื้อ ถ้าบ่เบิดเวลาก่อนก็สิมาลงอยู่ค่ะเพราะซั่นก็สิมื้ออื่นพุ่นล่ะ ประมาณนี้ คุ้มเพิ่นไว้ คุ้มดินคุ้มดิน เหยียบให้จังหน่อยบ่เนาะ อ่ะ เหยียบให้จังหน่อย แล้วก็ หาเศษฝาเศษ หาเศษ ฟางเศษหญ้า มาคุ้มเพิ่นค่ะ นี่ หามาเรียบร้อย <laughs> เตรียมพร้อม <laughs> มื้อนี้เตรียมพร้อม คุ้มดิน ให้ดินเลี้ยงต้นไม้ แล้วต้นไม้ ก็สิมาเลี้ยงเฮาเพิ่นว่าซั่นเด้อค่ะเด้อ แล้วแล้วอย่าลืมรดน้ำเด้อบัดเทื่อนี้ <laughs> ปลูกแล้วก็รดน้ำเด้อค่ะเด้อ สุ่มๆเลย เพิ่งได้บ่กี่ต้นเด้อค่ะปลูกกล้วย แปลงที่จริงว่าจะปลูกหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าว่าหญ้ามันรก ก็เลยได้ปลูกซ้ำนี้ อันนี้เป็นกิ่งผักหวานบ้านนะคะ พอดีเฮาตัดยอดเพิ่นไปกินก็เลยสิลองเอามาเสียบเบิ่งบ่เทื่อเพิ่น บ่เทื่อเพิ่นแตกอะค่ะถ้าเพิ่นเกิดให้กินที่จริงเพิ่นปลูกง่าย ผักหวานบ้านเฮาสิมาซ้ำไว้ข้างๆนี่ล่ะค่ะแถวๆนี่ล่ะ ให้เพิ่นเลี้ยงกันอยู่นำหมู่นี่ล่ะ มีต้น บักฮุ่งมีต้นบักกล้วย บักฮุ่งก็บ่ทันได้ใหญ่ดอกค่ะ เพิ่งจะปลูกพร้อมกันนี่ล่ะไล่ๆกัน เป็นดินใหม่เด้อค่ะก็ดินก็สิเหนียว ดินก็สิบ่งามดอก นี่เบิ่งปลูกข้างๆกันเลยผักหวานมีบักกล้วย มีบักฮุ่งสิได้กินบ่ได้กินปลูกจังได๋ก็ต้องได้กินเนาะค่ะเนาะบ่ได้กินมื้อนี้ก็ได้กินมื้อใหม่ <laughs> บ่ได้กินตอนรอบนี้ก็ไปปลูกรอบหน้า <laughs> มันตายก็ดีอยู่แค่นี้ล่ะ ชีวิตเกษตรกรเฮาก็ดีก็ค่อยเฮ็ดไป คุ้มดินไว้หนาๆเติบเด้อค่ะเพราะว่าอากาศร้อนแรงอันที่เฮาซ้ำเนี่ยกิ่งเพิ่นสิได้บ่กิ่งเพิ่นสิได้บ่บ่บ่ตุยบ่แห้งประมาณนี้ล่ะเราจะไปปลูกผักขาต่อบัดนี้โอ้โหแค่ยังนี่สี่นาทีไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เฮาเฮานำด้วยค่ะเด้อไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาค่ะ บ๊ายบาย